กมันก็ไก่ทอดเหมือนกัน วันนี้กินในนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม้าค่อยพาไปกิน KFC นะคะ
ไม่ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ชอบกิน
เอาลูก
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเกรงใจนะ น้าเต็มใจที่จะช่วยเด็กดีแบบหนูนะ
ค่ะ มาลูกกินไก่ทอดด้วยกันนะคะ วันนี้แม่ทำแอปเปิลปั่นให้ลูกชอบกินนะ
ไม่ หนูไม่กินแบบนี้ หนูจะกิน KFC แม่พาหนูไปกินเลย
ลูกมันก็ไก่ทอดเหมือนกัน วันนี้กินในนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม้าค่อยพาไปกิน KFC นะคะ
ไม่ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ชอบกิน
เอาลูก
แม่พาหนูไปกิน KFC เลยค่ะ
ได้ค่ะลูก ลูกรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย พอดีผมเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เข้าใจนะครับว่า เราทำงาน พอวันหยุดก็อยากจะเต็มที่กับลูก แต่การทำแบบนี้ มันทำให้ลูกเราเสียนิสัยนะครับ และเป็นการทำให้ลูกทางอ้อมด้วย เข้าใจนะครับว่าพ่อแม่ทุกคนน่ะรักลูก แต่เราควรให้เขารู้ว่าเขาโชคดีแค่ไหน ถ้าเทียบกับเด็กบางคนแล้วจะกินยังลำบากเลย
ค่ะ ผมเข้าใจแล้วค่ะ
อ๋อหนู หนูมาทำอะไรที่เนี่ย
หนูมาเก็บขวดค่ะ แล้วหนูทำเงินหาย
แล้วเงินหนูหายไปเท่าไหร่อ่ะ
เงินหนูหายไป100 บาทค่ะ นี่คือเงินที่คุณตาเก็บขวดขายมาหลายวัน เพื่อให้หนูไปซื้อหนังสือ แต่หนูทำมันหายค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้าช่วยหานะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
หนูครับ นี่เงินหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ เงินของหนูเป็นแบงค์25 ใบ คุณนะคะ คุณน้าช่วยอะไรหนูอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
จะให้น้าช่วยอะไรเลยครับ
คือว่าเมื่อกี้หนูเห็นเขาทิ้งไก่ทอดลงถังขยะค่ะ หนูไม่กล้าไปเอา คุณน้าไปเอาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ถ้าสมมุติพนักงานร้านถามว่าเอาไปทำไม ให้คุณน้าตอบว่าเอาไปให้หมาที่บ้านค่ะ เขาให้คุณน้าแน่นอนค่ะ
แล้วหนูจะเอาไปทำอะไรครับ
หนูจะเอาไปให้คุณตากินค่ะ เพราะว่าคุณตาหนูไม่สบาย หนูอยากให้คุณตาหนูกินของดีๆ
เดี๋ยวน้าไปซื้อให้ใหม่นะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ แค่เอาไปทำความสะอาดและอุ่น แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ มันเสียดายของ
ไม่ต้องเกรงใจ น้าไปซื้อให้ใหม่ คุณตาหนูจะได้กินของสะอาด
จะดีเหรอคะ คุณตาสอนหนูไว้ให้สู้ด้วยตัวเอง อย่ารบกวนคนอื่น
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเกรงใจนะ น้าเต็มใจที่จะช่วยเด็กดีแบบหนูนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูรอตรงนี้แป๊บนึงนะ
ค่ะ
ลูกค้าครับไก่ทอดที่สั่งได้แล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
หนู ไก่ทอดมาแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ หนูขอเอากลับบ้านไปกินกับคุณตาได้ไหมคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของหนูจะลำบากแค่ไหน หนูก็ต้องอดทนนะ แล้วตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะว่าการศึกษาเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้
แม่คะ
อะไรเหรอคะ
หนูขอโทษค่ะ
จ้าลูก
ตั้งแต่นี้ไป หนูจะไม่ดื้ออีกแล้วค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยนะลูก